โรงเรียนนากระแซงศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดกลาง ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งแปดห้า หมู่ สอง ตำบลนากระแซง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี
เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบ คน เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น สองร้อยแปดสิบหก คน และนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สองร้อยห้าสิบสี่ คน ปัจจุบันมีนางสุภัตราคำจันทร์ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นายพิทักษ์แผงอ่อน ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียน ข้อมูลบุคลากร ข้าราชการครูจำนวน ยี่สิบแปด คน บุคลากรจำนวน สิบ คน รวมบุคลากรทั้งสิ้น สามสิบแปด คน ผลงานดีเด่นของสถานศึกษา
ผลงานดีเด่นด้านผู้เรียน นักเรียนมีผลงานดีเด่นและได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลระดับชาติ จากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หก รายการดังนี้ รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันโมชั่นอินโฟกราฟิก ระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก การแข่งขันจักสานไม้ไผ่ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม การแข่งขันการแกะสลักผักผลไม้ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม การแข่งขันวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ ประเภทบกพร่องทางร่างกายไม่กำหนดช่วงชั้น การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ประเภทบกพร่องทางร่างกาย ระดับชั้น ม สี่ ถึง ม หก และรางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ระดับชั้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม สอง รางวัลการแข่งขันทักษะในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ระดับเขตพื้นที่การศึกษา เหรียญทอง ยี่สิบแปด รายการ เหรียญเงิน เก้า รายการ และเหรียญทองแดง เก้า รายการ สาม รางวัลการประกวดนวัตกรรมการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ผ่านโครงการนวัตกรรมเพื่อชุมชน ซี ไอ พี โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ระดับดีมาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ผลงานดีเด่นที่เกิดกับผู้บริหาร ครู และบุคลากร นางสุภัตราคำจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับรางวัลบุคลากรดีเด่น ประเภทผู้อำนวยการสถานศึกษา เนื่องในวันครูแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายพิทักษ์แผงอ่อน รองผู้อำนวยการโรงเรียน ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครูโลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทผู้บริหาร ครูและบุคลากรโรงเรียนนากระแซงศึกษา มีผลงานดีเด่นได้รับรางวัลดังนี้ หนึ่ง รางวัลระดับชาติ ครูผู้ฝึกสอนนักเรียนได้รับรางวัลจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จำนวน เจ็ด คน หก รายการ สอง ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในวันครูโลก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่ง ราย สาม รางวัลบุคลากรดีเด่น เนื่องในวันครูแห่งชาติ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับเขตพื้นที่การศึกษาจำนวน ห้า ราย และระดับสหวิทยาเขต แปด ราย ผลงานดีเด่นที่เกิดกับสถานศึกษา หนึ่ง โรงเรียนนากระแซงศึกษา ผ่านการรับรองการประเมินประกันคุณภาพภายนอก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จาก สมส สอง รางวัลเหรียญทอง การประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ระดับภาค รายการสถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ด้านการบริหารจัดการ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม รางวัลชนะเลิศ รายการสถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ด้านการบริหารจัดการ การประกวดรางวัลทรงคุณค่า สพท โอเบกอวอร์ด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา สี่ รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ระดับดีเด่น ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ห้า รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ สอง ดาว
หก รางวัลการประกวดนวัตกรรมการพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงของนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ผ่านโครงการนวัตกรรมเพื่อชุมชน ซี ไอ พี โดยใช้พื้นที่เป็นฐาน ระดับดีมาก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ็ด รางวัลชมเชย การประกวดคัดเลือกสื่อนวัตกรรมการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และความตระหนักรู้ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต โรงเรียนสุจริต ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปด รางวัลวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การนำเสนอผลการประเมิน โอ เน็ต ไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และการวัดและการประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ระดับดีเด่น ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เก้า รางวัลยอดเยี่ยม ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง
สิบ รางวัลสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ประเภทผลงานดีเด่น ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่ จี เอ็น เค เอส Model นวัตกรรมการบริหารจัดการโรงเรียนนากระแซงศึกษา โรงเรียนนากระแซงศึกษา บริหารจัดการโรงเรียนโดยใช้โมเดลการบริหาร สี่ จี เอ็น เค เอส Model นวัตกรรมพัฒนาองค์กรโรงเรียนนากระแซงศึกษา ซึ่งหัวใจสำคัญของการบริหารภายใต้กรอบ สี่ จี เอ็น เค เอส Model คือการมองเป้าหมายร่วมกัน เพื่อนำไปสู่ความสำเร็จหรือผลลัพธ์ที่อยากให้เกิดขึ้น ในมิติ สี่ จี ได้แก่ Good Administrator Good School Good Teacher และ Good Student และใช้รูปแบบการทำงานด้วยขั้นตอน พี ดี ซี เอ บนพื้นฐานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้กรอบ เอ็น เค เอส N New Normal โอกาส คุณภาพ ประสิทธิภาพ ความปลอดภัย K Knowledge ผลสัมฤทธิ์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และ S Skill ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน นวัตกรรม สี่ จี เอ็น เค เอส Model กับการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนนากระแซงศึกษา ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนนากระแซงศึกษา ได้กำหนดนโยบายเพื่อให้ สี่ จี เอ็น เค เอส Model เป็นเครื่องมือในการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น โดยนำโมเดลดังกล่าวมาบริหารจัดการเชิงบูรณาการให้สอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน นำนวัตกรรมสู่การปฏิบัติ โดยดำเนินการศึกษาสภาพปัญหา จุดเด่น จุดด้อย ในการใช้นวัตกรรมในปีการศึกษาที่ผ่านมา ศึกษาวิเคราะห์นโยบาย จุดเน้นด้านการจัดการศึกษา แล้วนำไปสู่การออกแบบการทำงานเพื่อให้ผลลัพธ์ตามมิติของ สี่ จี ที่สอดคล้องกับเป้าหมายนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ดังนี้ หนึ่ง การยกระดับคุณภาพการศึกษา โรงเรียนได้ดำเนินงานเกี่ยวกับการยกระดับคุณภาพการศึกษาสรุปในประเด็นต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา ได้ดำเนินการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษา โดยวิเคราะห์ข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ผลการทดสอบ โอเน็ต การนิเทศการจัดการเรียนการสอน นโยบายการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพการศึกษา มีการติดตามความก้าวหน้าตามแผนงาน โดยใช้การพัฒนานวัตกรรมด้านวิชาการที่ชื่อว่า นวัตกรรมยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้วยกลยุทธ์การนิเทศ เพื่อพัฒนานวัตกรรมการสอน เพื่อนำมาเป็นเครื่องมือในการขับเคลื่อนให้บรรลุเป้าหมาย สอง จัดทำพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น และการบูรณาการการจัดการเรียนรู้ท้องถิ่น ได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรท้องถิ่น การพัฒนาอาชีพข้าวเกรียบฟักทอง โดยได้สำรวจและวิเคราะห์สภาพปัญหา บริบทความต้องการของผู้เรียน ชุมชน เพื่อนำข้อมูลไปสู่การสร้างหลักสูตรที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ได้แสวงหาความรู้ที่ตอบสนองกับวิถีชีวิต ปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงในสังคมปัจจุบันตามสภาพจริงในท้องถิ่น นำหลักสูตรไปใช้ในการจัดทำเป็นรายวิชาเพิ่มเติม และบูรณาการในกิจกรรมเสริมหลักสูตร สาม การจัดการเรียนรู้รายวิชาประวัติศาสตร์ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น การสอนประวัติศาสตร์แนวใหม่ ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เช่นการนำเทคโนโลยี เอ อาร์ มาใช้ในการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ รวมถึงปลูกฝังจิตสำนึก และความภาคภูมิใจในความเป็นไทย ให้แก่นักเรียน สี่ การพัฒนาผู้เรียนด้านการอ่าน การเขียน การคิดเลขเป็น ได้ดำเนินการคัดกรองนักเรียน เพื่อนำข้อมูลไปสู่การออกแบบ ตามวิธีการดำเนินงานในการพัฒนา จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงบูรณาการตามตัวชี้วัด จัดกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะทางด้านภาษา ด้านคณิตศาสตร์ อาทิ กิจกรรมส่งเสริมการอ่าน กิจกรรมแข่งขันทักษะทางวิชาการ กิจกรรมวันสุนทรภู่ พัฒนาแหล่งเรียนรู้ห้องสมุด ที่เอื้อต่อสภาพการเรียนรู้ มีการวัดประเมินผล จัดทำสารสนเทศเกี่ยวกับการพัฒนาผู้เรียนในด้านการอ่าน การเขียน การคิดเลข เพื่อนำข้อมูลไปใช้ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง สอง การดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญดังนี้ หนึ่ง นโยบายการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัย มีการกำหนดนโยบายที่เน้นมาตรการ สาม ป คือ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม เสริมสร้างระบบความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้วยมาตรการการดำเนินงานและกิจกรรมต่างๆ อาทิ การจัดทำแผนเผชิญเหตุ การกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยในสถานศึกษา มาตรการการป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า การบริหารจัดการตามระบบ เอ็ม โอ อี Safety Center กิจกรรมพัฒนาสภาพแวดล้อมในโรงเรียน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข จัดกิจกรรมเสริมสร้างหลักสูตรที่ส่งเสริมสุขภาพจิตที่ดี มีความสุข ลดความเครียด ฟื้นฟูภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของผู้เรียน ทั้งนี้เพื่อมุ่งเน้นให้เกิดความปลอดภัยกับผู้เรียน ครู และบุคลากรในโรงเรียนอย่างยั่งยืน สอง นโยบายการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา มีการกำหนดให้มีการดำเนินงานและกำกับติดตาม กิจกรรมที่เกี่ยวกับการสร้างโอกาส ความเสมอภาคทางการศึกษา อาทิ การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน การดำเนินงานแนะแนวของสถานศึกษา การบริหารจัดการฐานข้อมูลระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน การส่งเสริมสนับสนุนด้านสวัสดิการ ทุนการศึกษาให้กับผู้เรียน เป็นต้น สาม นโยบายการยกระดับคุณภาพการศึกษา มีการกำหนดนโยบายกิจกรรมที่เกี่ยวกับการบริหารด้านวิชาการ ที่ครอบคลุมด้านการพัฒนาหลักสูตร เน้นกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning ระบบการนิเทศ การวัดการประเมินผล การส่งเสริมด้านการพัฒนาสื่อนวัตกรรม โดยให้สอดคล้องและส่งเสริมการบรรลุตามเป้าหมายการยกระดับคุณภาพการศึกษา ส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพครูผู้สอน จัดให้มีกิจกรรมที่พัฒนาให้ผู้เรียน มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นคนดีมีจิตอาสา ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ และการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สมรรถนะสำคัญตามหลักสูตร อาทิ โครงการพัฒนาทักษะด้านวิชาการ โครงการโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมรอดอจิตอาสา กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ เป็นต้น สี่ นโยบายด้านประสิทธิภาพ มีการพัฒนาระบบการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ จัดให้มีระบบฐานข้อมูลสารสนเทศที่จำเป็นในการดำเนินงานตามนโยบาย ด้านเทคโนโลยีดิจิทัลที่สอดคล้องกับหน่วยงานต้นสังกัด จัดให้มีบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุม นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้เป็นเครื่องมือในการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด อาทิ การใช้งาน Google Workspace ระบบ เอส เอ็ม เอส เอส ดี เอ็ม ซี อี เอ็ม ไอ เอส บี โอ บี อี ซี เอส จี เอส เป็นต้น จากที่กล่าวมาข้างต้น เป็นบทสรุปในการดำเนินงาน เพื่อมุ่งพัฒนาโรงเรียนนากระแซงศึกษา ให้เป็นสถานศึกษาที่จัดการศึกษาสู่ความเป็นเลิศ เป็นโรงเรียนที่น่าอยู่ นักเรียนอยากรู้ ครูอยากสอน ตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญ ทั้งนี้เพื่อให้สังคมเกิดความมั่นใจว่า โรงเรียนนากระแซงศึกษา เป็นสถาบันที่มีคุณภาพในการพัฒนาเด็กและเยาวชนให้เป็นกำลังของชาติต่อไป